สวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วกับรายการ One Day the Series by MaxWin นะครับห่างหายกันไปหลายเดือนเลยทีเดียวนะครับไม่ได้พบกันเพราะด้วยสถานการณ์โควิดที่ผ่านมานะครับออกไปไหนก็ไม่ได้เลยแต่วันนี้ EP นี้กลับมาแล้วครับที่เขาใหญ่ ที่ Phudit Horse Club ครับ เอาละครับมาพบกับคุณภูดิตนะครับคุณภูดิตสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณก้องครับ
อยากให้คุณภูดิตแนะนำหน่อยว่าความเป็นมาประวัติของที่นี่เป็นยังไงบ้างครับ
ก็เราสร้างห้องมาด้วยความรักครับ เกิดมาก็คือว่าเราอยากเลี้ยงม้าเราอยากเลี้ยงม้าตั้งแต่เด็กๆครับ มาถึงโอกาสหนึ่งเราก็ มาซื้อที่ดินแล้วก็มาสร้างคอกม้าที่นี่ครับ
แล้วอะไรครับที่ทำให้คุณภูดิตอยากจะเลี้ยงม้าครับ
ก็ อยากจะเอาไว้เป็นที่ออกกำลังกายกับตัวเองด้วย แล้วก็ด้วยความสุขครับ มันเป็นความสุขเวลาเราได้ขี่ม้ามันก็เลยเป็นความสุขของตัวเองครับ
ครับผมแล้วที่นี่มีกี่ข้อครับเนี่ย
ทั้งหมดมี 15 ข้อครับ ตอนนี้ที่นี่เราก็มีการบริการ ขี่ม้าแล้วก็รับสอนขี่ม้าเบื้องต้น แล้วก็รับฝากม้าบริการรับฝากม้าด้วยครับ
ครับผม เรื่องการเรียนครับการเรียนการสอนเนี่ยจะเป็นแบบไหนเป็นเดี่ยวหรือเป็นกลุ่มหรือยังไงครับ
ก็มีทั้ง 3 แบบเลยครับ มีตั้งแต่ private ก็คือเรียนเดี่ยว แล้วก็เรียนกลุ่ม แล้วก็คนที่ขี่ม้าไม่เป็นเราก็มีบริการรับจูงเดินสำหรับเด็กอะไรด้วยมีทุกอย่างครับผม
เรามาถึงส่วนที่เป็นคาเฟ่นะครับที่นี่ไม่ใช่มีแต่คอกม้าอย่างเดียวอยากจะให้คุณภูดิตแนะนำหน่อยครับ
ก็อยากจะเชิญชวนคอกาแฟนะครับ ถ้ามาได้มาที่เขาใหญ่หรือมาอยากจะมีกิจกรรม อยากจะมา ขี่ม้าด้วย เราก็มีกาแฟรสชาติดี ไว้ให้ทุกคนดื่มด่ำกัน แล้วก็มีอาหาร ในอนาคตที่เราจะขายอาหาร แล้วก็จะได้มีความสุขสัมผัสกับทั้งอาหารแล้วก็กาแฟที่อร่อยครับรสชาติดีครับผม
อยากจะให้คุณภูดิตแนะนำหน่อยว่ากาแฟนี้พิเศษยังไงเอ่ย
นี่เลยครับคุณนครอาจารย์ผมกำลังศึกษาเรื่องการเรียนชงกาแฟแล้วก็เมล็ดกาแฟครับ
สวัสดีนะครับ ผมนครสุทธิยุทธเจ้าของโรงคั่ว Mountain Ghost ก็พอดีพี่ภูเขาสนใจทำกาแฟ ผมก็เลยอยากแนะนำเป็นกาแฟพิเศษ เป็น Specialty Coffee ที่เราคั่วโดยเฉพาะโรงคั่วเราที่อยู่ที่ปากช่องนี่แหละครับ รับรองครับว่ารสชาติกาแฟของที่นี่ไม่เหมือนที่อื่นแน่นอน
แล้วอะไรที่เป็นข้อสำคัญในการสร้างคอกนี้ครับ
คือการสร้างคอกตั้งแต่เราเริ่มคิดเลยครับว่าเราจะเลี้ยงม้าที่มีสุขภาพดี ต่อม้าและตัวบุคคลที่จะขี่ ผมว่าปัจจัยสำคัญอีกประการหนึ่งที่เป็นหัวใจสำคัญก็คือเรื่องการมีสนามขี่ม้าที่ดี
ครับ
ผมก็พยายามศึกษาครับการมีสนามขี่ม้าที่ดีอ่ะเขาต้องทำอย่างไรกันบ้าง ผมก็ไปศึกษาว่าเรารู้ว่า MaxWin มีผู้เชี่ยวชาญในการทำสนามขี่ม้าที่ได้มาตรฐานที่สุด คือตอนนั้นที่ผมขออนุญาตทาง MaxWin กับผู้เชี่ยวชาญทางพี่ต้อมครับ
ครับ
ก็ขอเข้าไปดูตั้งแต่เช้าจนเย็นอยู่เป็นประมาณ 3-4 วันทุกขั้นตอนนะครับ เราก็เลยเป็นที่มาที่เราศึกษาว่าเราอยากจะมีสนามขี่ม้าที่ดีอย่างนั้นบ้างครับ
อืม
เรามาทำแล้วเรารู้สึกมันดีจริงๆครับ
ครับผม
มันดีต่อสุขภาพม้ามากครับ ม้าจะไม่เจ็บข้อเท้าไม่เจ็บกล้ามเนื้อไม่อะไรอย่างนี้ครับ
อืม
และการขี่ม้า
อืม
ก็จะขี่ได้สบายมากครับใช่ครับ
อืม แล้ว feedback จากลูกค้าหรือนักเรียนนะฮะมี พูดถึงเรื่องพื้นสนามยังไงบ้างครับ
โหชอบมากเลยครับเขา บางคนเขาไม่เคยมีประสบการณ์ที่ดีในการใช้สนามแบบนี้ครับ
อืม
เวลามาขี่แล้วรู้สึกมันขี่ง่ายขึ้นครับมันขี่ง่ายขึ้นแล้วม้าก็วิ่งสบายครับ
อืมอืม
มันก็เลยทำให้ทุกคนชอบครับผม
อืม One Day the Series by MaxWin ที่ Phudit Horse Club เขาใหญ่ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับ ในตอนหน้าคุณภูดิศจะมาเผย วิธีการดูแลม้าให้ทุกคนได้รับชมกัน จะเป็นอย่างไรบ้างอย่าลืมติดตามชมกันนะครับ